ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดัมซิ่งกากมันดอนครับ วันนี้เราอยู่นครปฐม ปงมะเดื่อ เราอยู่ที่ร้านอะไหล่แต่งรถ สิบล้อนะครับ ชื่อร้าน Yashida อะไหล่แต่ง นี่ อันนี้คือหน้าร้านนะครับ มา เรามาเริ่มดูกันอย่างแรกเลย โอ้ ที่ป้ายต้อนรับนี่ยังเท่เลยนะ ป้ายต้อนรับเป็นรูปรถสิบล้อหน้ายาวแล้วไฟกิ๊กก๊อกด้วย ไฟกิ๊กก๊อกตัวเดียวที่ผมใช้เลย มีอะไรบ้างเอ่ย ครอบไฟหน้าเด็กก้าอีซูสามหก พันสองไม่แพงนะเนี่ย คู่พันสองต่อคู่ โอ้โห แค่ของอย่างแรกก็ถูกใจหมดแล้วเนี่ย คู่ละพันสองไม่แพงนะ อืมคู่ละพันสอง นี่อะไร ครอบก้านปัดน้ำฝนมีดใหญ่ แบบเดียวกับที่ผมใช้เรียบรถเก๋งเลยครับ ใบละร้อย ชิ้นด้านขวาใบละร้อย โห ถูกมาก นี่อะไรเนี่ย กันศาสตร์สแตนเลสแคปเดก้า เดก้าตัวไหน ตัวตัว คู่ละพันแปดสิบ ไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย กันศาสตร์สแตนเลสสามศูนย์สี่ล็อกกี้ คู่ละพันสี่ห้าสิบ โอ้โห นี่ของเดก้าเอ้ยล็อกกี้ นี่ของเดก้า โอ้ อันนี้เป็นสามหกกันเนี่ย สามหกก็ใช้ได้ เพราะว่าเป็นของสามหกอยู่แล้ว <laughs> อันนี้เป็นของอะไรล็อกกี้เหรอ อืม ดูอย่างอื่นมั้ง แต่ลม ลมหวอ แต่ลมของ Yashida พัน พันสองเก้าสิบ อันนี้ลองได้ใช่ไหมพี่ โห แรงเลย ดังดีด้วย ดังดีซะด้วย ออดถอย อันนี้โดเรมอน นี่อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นลองเสียงหวอ โอ้ ออด นี่อะไรเนี่ย แต่ลมตัวใหม่ ไฟฟ้าหรือเนี่ย นี่หวอ ไม่ได้ต่อไปหรือเปล่า เท่าไหร่เนี่ย สี่พันสาม หัวตัวใหญ่ยี่สิบสี่โวลต์สี่พันสามเลย ไม่แพงนะ เพราะว่าพัดลม ผมมีหลายไซส์เลือกด้วย ตั้งแต่ นี่ ราคาสองร้อยแปดสิบทั้งสามตัวเลย มีเลือกสามแบบ แล้วพัดลมตัวเล็ก โอ้โห ราคาไม่แพงนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยราคาไม่แพง ถูกมากเลยอ่ะ สปอตไลท์ อ๋อสปอตไลท์หลังคา ราคา ร้อยแปดสิบเก้าบาทเองเหรอ เฮ้ย ยี่สิบสี่โวลต์ด้วย ครอบน็อตสแตนเลส ซี หนึ่งอ้วน โอ้ ตัวละยี่สิบสามบาท ไม่แพงเลยเนี่ย เออ เสียงเป็นสแตนเลสดีมากเลย โอ้ อะไรเนี่ย กล่องเครื่องมือทุกรุ่นขนาด งานสแตนเลส โอ้ลายซากุระซะด้วย ราคาสมาชิก ลดทีละเหลือเพียงสองร้อย โอ้ย มันเท่าไหร่เนี่ย คือถูกแท้ โอ้ นี่เป็นส่วนของไฟ ไฟหลังคา ไฟกิ๊กก๊อก สวยนะเนี่ย ต้องซื้อกลับบ้านบ้างเลยเนี่ย ซื้อไปใส่เจ้ามารวย แต่ผมต้องแท้เล็กๆหน่อย แท้อันใหญ่ไม่ได้ นี่ไฟอะไร ไฟนม หลอดธรรมดา หลอดแก้วด้วย ครอบแก้ว สวยนะเนี่ย มันน่าซื้อไปใส่ เออ เนี่ย ไฟกิ๊กก๊อก หน้าเดียว สีแดง โอ้โห สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไฟข้าง เฮ้ย ราคาแค่สี่สิบบาทเองนะเนี่ย เออ ถูกมากเลยครับ ถ้าเป็นร้านข้างนอก เนี่ยเขาขาย บางร้านเนี่ยเขาขายดวงละร้อยขึ้นนะเนี่ย อืม นี่ขายแค่ดวงสี่สิบบาทเอง มีหลายสีให้เลือกด้วย นี่ไฟข้างตัวไหน ตัวไหนนี่ ได้ทั้งสิบสองและยี่สิบสี่ โอ้ นี่ไงนี่ไง โอ้ ไฟตัวนี้ที่ว่าเขาโปรโมทนี่เอง อืม ไฟข้างตัวนี้ โอ้โห ยอมรับว่าเยอะจริงๆในไฟ น่าจะเป็นแบบเดียวกับที่ว่าให้ดูเมื่อกี้นี้ อ๋อมีหลายสีให้เลือกเหมือนกัน เสียงถอยญี่ปุ่นสี่เสียง นี่ไง โอ้ แต่ลม แต่ลมไฟฟ้า นะครับผม ตัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้ไม่ได้มีแค่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ มีสิบสองโวลต์ด้วย อืม เนี่ยดูข้างบนนะ ไฟท้าย โอ้โห ราคานี่ เท่าที่ผมดูนี่คือแต่ละอัน น่าจะเป็นต่อคู่ได้มั้งเนี่ย ข้าง งานสแตนเลสยังดีเลย แข็งดี เออ ใช้ได้อะ ชอบมากเลย อ๋อถอยมีสองเสียงนะเนี่ย เป็นแบบสี่เสียงกับโดเรมอน โอ้ แต่ตอนนั้นที่ผมซื้อ ร้านอื่นมันราคา ร้อยแปดสิบอะแต่นี่ร้อยหกสี่ ถูกมากอะ อืม ร้านใกล้ๆไม่ซื้อ ชอบซื้อ ชอบสั่งร้านไกลๆ <laughs> ไฟท้าย มีหลายแบบให้เลือกเลยเนี่ย ไฟท้าย เสียงไม่ค่อยดีเลย โอ้เนี่ย แบบเนี้ยที่ผมอยากได้ไปใส่เจ้ามารวย ใส่เจ้าตัวลูกของผมมารวย เออ ตอนหาไม่มี แต่พอมาที่นี่มี เออ มันมีหลายแบบให้เลือกด้วย นะ ซื้อไปเปลี่ยนดีมั้งเนี่ย โอ้ นี่ อันเนี้ยที่ผมหาไม่มีนะ หาในติ๊กใน ต่อต่อกับใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยไม่มีนะ เออ ของดีอยู่ใกล้ๆแท้ๆไม่ไม่มาซื้อ ไฟนี่เยอะมาก อยากไปซื้อ อยากซื้อไปฝากเปลี่ยน ให้กับเจ้าน้องน้ำหวานเหลือเกิน โอ้โห เยอะมาก มีตั้งแต่งาน แป้นดำไปจนถึงครอบสแตนเลสเลยเนี่ย ไอ้แป้นแป้นเลสเออแป้นเลส สวยมาก แต่ละชิ้นที่ผมดูอยู่เนี่ย ราคาไม่แรงเลยนะ เนี่ย ดวงนี้สวย สวยมากเลย ไฟข้ามบันไดเนี่ย แบบดาว สวยอ่ะ เฮ้ย ไม่อยากจะรู้ว่าแบบนี้ก็มีด้วย โอ้โห นี่อะไร อ๋อนี่ไงไฟหลังคารุ่นเหลี่ยม ราคาแค่ดวงเก้าเก้าเอง ดวงเก้าเก้าสวยมากเลย โอ้นี่ไง ไฟอะไรติดปัตตาเน่ โอ้โห สวยมาก เปิด โอ้เปิดปัตตาเน่ โอ้ย โอ้ถอยห่างเลยแสบตา โอ้โห โอ้เป็นกับเร็วดี สว่างตาแตกเลยกันเอไฟท้ายเนี่ยโอ้โหไฟท้ายไฟข้างมันเนี่ย สว่างตาแตก ถูกใจผมทั้งนั้น เออ ของดีอยู่ใกล้บ้านไม่ซื้อ ถ้าเป็นไฟไฟเนี่ย ก็ไม่ได้ต่อ ไหนลองไซเลนหน่อย ไม่ติด ไม่ได้ต่อไว้ ไม่ติดแบบ โอ้โหแสบตา สว่างตาแตกอุ้ย โอ้โห สว่างแตก โอ้นี่เป็นพวกไฟกันชน ไฟเสริมกันชนนะครับ นี่ ไฟถอยก็มี โอ้แสบตาเลย เอ้ย ไฟหน้าเมกา คู่ละหกร้อยเก้าสิบไม่แพงนะเนี่ย คู่ละหกร้อยเก้าสิบเออ เปิดไปแล้ว อู้ ข้างบน มีทั้งไฟผีเสื้อไฟดาว ไฟ ของซุ้มประตู โอ้โหเอาไว้ติดกับได้หลายที่เลยเนี่ย เนี่ย อืม เนี่ยไซเรน โอ้เขาต่อกันอันนี้ไว้ ต่อสวิตช์ไฟไว้ โอ้ แต่สปอตไลท์นี่สว่างตาแตกเลยนะ โอ้เอาแล้วผมไป ถอยห่างเลย โอ้เยอะเหมือนกันนะ ไฟนมฝาครอบ พลาสติก ของเรานี่ยอมรับว่าไม่แพ้งานญี่ปุ่นเลยนะ ไหนลองเปิดดูครับ โอ้อันนั้นพวกไฟหลังคา โอ้ สวยอะ นี่โอ้โห ยังแจ่มอะ โอ้ไฟที่ผมชอบ ไฟบนหลังคาไฟกิ๊กก๊อก นี่ สองหน้าอย่างเงี้ยผมชอบมาก แต่ที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวนี้สีนี้ โอ้โห สวยสวยสวย โอ้โห กิเลสถามหาแล้วเนี่ย สวยมากเลย โอ้นี่ไงสปอตไลท์ อืม เนี่ย โอ้สปอตไลท์ ที่ว่าเขาใช้กันอยู่ นี่โอ้โหเป็นไง โอ้ยังแจ่ม สว่างคาตา อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟ โมดูลแล้วก็ ไฟ แอล อี ดี แบบยาว ก็คือไฟหลอดแบบนี้ ไฟใต้ท้องแบบยาวแบบสั้นก็มีนะนี่ ผมซื้อไว้ใส่เจ้ามารวยดีไหมเนี่ย ชอบมากเลย แล้วมีหลายสีให้ผมเลือกด้วยนะครับ ลองเปิดไฟดู โอ้โห สว่างเชียว ระว่างตาแตก อย่างนี้เขามีสิบสองโวลต์ไหมเนี่ย ถ้ามีนี่ผมเอาเลยนะ เอาไปใส่ตัวลูกเจ้ามาเลยไม่ก็อันนี้ก็ได้ มารีวิวครั้งแรกนี่ แบบ อยากได้ของกลับบ้านเลย นี่จะเป็นพวกไฟข้างที่โอ้โห มีหลายสีเลือกกันเนี่ย โอ้นู่นไงไฟ โอ้ โหหลายแบบหลายแบบ มีตั้งแต่ไฟวิ่งยันไฟ ธรรมดาแล้วนี่ นี่เป็นพวกไฟวิ่งนะครับ โอ้โห มันอยากได้อีกแล้วที่ผม นี่เราธรรมดาก็มีนะครับ ชอบมากเลย โอ้แต่ เจอสปอตอะไรเมื่อกี้นี่แสบตาจัดเลย <laughs> อ๋อนี่ไงตัวนี้ ไฟเราข้างแบบ มีไฟส่องป้าย นี่ สิบสองยี่สิบสี่ตัวนี้แหละที่ว่าผมเคยใช้อยู่ แต่เจอของแล้วนะ <laughs> เจอน้ำไปไม่กี่รอบน้ำมันลามไปถึงตรงนี้ โครงหลังคา โคมไฟหลังคาโอ้ มิชลิน ตุ๊กตามิชลินขนาดสิบสี่นิ้วร้อยหกสิบบาท เนาะ สิบเจ็ดนิ้วสองร้อยสามสิบ เนี่ยเลย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย สิบสี่นิ้วแบบเหลือง ก็คือประมาณตัวนี้ ร้อยหกสิบเองไม่แพงนะ ถ้าเป็นแบบนี้ แบบยืน สองร้อยสามสิบ ไม่แพงนะ นี่กันชนอะไร กันชน ไฮเทค ชุดเต็ม สองหมื่นหนึ่ง โอ้โห สองหมื่นหนึ่งนี่ไง เลย ย้ำมูดให้พร้อมเลย นี่ของอะไร เมกา ชุดเต็ม โอ้โห จิ้งจกร้องหลายรอบแล้ว นี่เป็นลินโอ้นมพวงมาลัยก็มี โอ้ ตอนนี้น่าจะรอของมาแล้ว สวยมากเลยเนี่ย มิชลินโอ้ขนาดยืนสิบเจ็ดนิ้วสองสองแบบ แบบยืนสองร้อยสามสิบ สิบเจ็ดนิ้ว แบบเหลืองก็คือ นี้ สองร้อยสามสิบราคาเท่ากันเลย แล้วก็ โอ้คาดน้ำเงินก็คือตัวนี้ ราคาเท่ากันเป๊ะๆเลย ชอบมากเลยอ่ะ นี่โครงหลังคา ใส่ไฟให้พร้อมแล้วด้วย มีป้ายบอกราคาไหม เราไฟคาดกิ่งไม้สแตนเลส เฮ้ยไม่แพงอ่ะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่เปล่า โอ้ สวยอ่ะ นี่เป็นครอบไฟหลังคา โอ้นี่ไง นี่ฝาครอบกระจก เสริมเต้า เสริมเต้า นี่เป็นกันศาสตร์หรือเปล่าเนี่ย ฝาครอบกระจกกลม อ๋อข้างบน นี่เป็นพวกกันศาสตร์ตั้งแต่ฮีโน่สามหกเดก้าขึ้นไปนะครับ มีไฟที่ผมต้องการป่ะเนาะ จะได้เอาไปเสริมรอให้เจ้ามาโรยอีกหน่อย น่าจะเป็นไฟ ถ้าดวงใหญ่ผมไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่าเจ้ามาโรย แต่ขอเป็นลิฟต์สองโวลต์ไว้ก่อน
มีข้อแม้ตั้ง